โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุกท่านด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ผมก็จะมาทำนักไอ้ทุย นินจา ตีกะ ยักษ์สามตานะ ก็ แล้วก็จะมาไขข้อสงสัย ให้ทุกคนแล้วก็ให้เพื่อนๆ น้องๆในเกมที่สอบถามกันเข้ามานะ หลายๆท่านที่ถามผมเข้ามาว่า ทำไมไม่ค่อยเห็นนินจาไปเวลยักษ์อะไร ไม่ค่อยเห็นนินจาไปเวลยักษ์อะไรอย่างนี้เลย โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาให้คำตอบ เหตุผลอะไรถึงนินจาเขาถึงไม่นิยมเวลยักษ์ มันแพ้ทางตรงไหน มันยังไง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปตียักษ์ให้ดูด้วยนะ ว่า ทำไมเขาถึงไม่นิยมไปตียักษ์กันนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็ขอตัดไปเจอกันที่ยักษ์เลยแล้วกัน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่า จะมาอธิบายเป็นสั้นๆนะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆงดดราม่านะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปนะ ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ โอเค ผมก็ได้มาถึงยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะลองตีให้ดูนะว่าทำไม นินจาส่วนมากแหละ เขาถึงไม่นิยมมาเวลยักษ์กัน ก็เดี๋ยวผมลองตีดูนะ อ่ะ คือนินจาตีอ่ะ คือมันตีมันก็ตีได้เนี่ยเข้าใจไหม แต่คือยักษ์มันตีแล้วเข้าทุกดอกเลยทุกคนเห็นไหม เวลายักษ์มันตีเข้ามาเนี่ย คือมันตีเข้ามาเราแบบเรามีหลบเราก็หลบไม่ได้ เห็นไหมทุกคน คือยักษ์มันมันทุบลงมากี่ทีก็เข้าทุกดอก โอเคเดี๋ยวผมก็จะปล่อยตายแล้วกัน ก็เพราะเหตุผลอย่างนั้นแหละครับ ถึงว่า นินจาเขาถึงไม่นิยมมาเวลยักษ์กัน เพราะว่ายักษ์มันทุบแล้วมา ทุบแล้วมาคือมันเข้าทุกดอก คือเราตีมัน ก็ถามว่าตีได้ไหม มันก็ตีได้นะ มันมีวิธีตี อ่ะเดี๋ยวผมจะดูว่า วิธีตีเขาทำกันยังไง คืออันดับแรก คุณมี buff อะไรอ่ะ คุณ buff ไปให้หมดเลย เข้าใจ ต้องย้ำนะ วิธีนี้ต้องใช้ skill โปรยตะปูสำหรับนินจา แต่ส่วนมากนินจามันต้องมีอยู่แล้วแหละ ก็ buff โรยตะปูไปแล้วก็ตีเลย ให้มันติดตะปูเรา แล้วเราก็เดินตี มันจะเดินช้าลงเห็นปะ ลดความเร็วของ monster ก็คือวิธีนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่สามารถเวลยักษ์ได้ แต่ผมเชื่อว่า หลายๆคน ก็จะไม่ทำหรอก เพราะว่ามันแบบมันลำบากอะ สู้ว่าไปเวลยักษ์ให้ทุย ไปเวลม้าดีกว่า เพราะว่าม้าคือเราตีอะ เรายังมีอัตราการหลบ คือม้ามันยังตีเราแทบจะไม่เข้านะ ใครเล่นนินจาหลายๆท่านหลายๆคนก็ก็น่าจะรู้นะว่า เราไปเวลม้าเนี่ย ม้ามันตีแล้วไม่ค่อยเข้าหรอกใช่ไหม แต่ถ้าเรามา เวลยักษ์อะ ต่อให้ นินจาของคุณน่ะใส่ดาวหลบหลีกเวลห้าเวลอะไรหรือว่าใส่ของหลบหลีกอะไรยังไง คุณก็ไม่สามารถหลบ ตอน ตอนยักษ์ตีคุณก็ไม่สามารถหลบได้ คุณอาจจะหลบได้ทีสองทีแต่ว่า แต่เข้าใจไหมว่ายักษ์เนี่ยมันเป็นมันเป็นธาตุไร้ธาตุอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นธาตุไร้ธาตุแล้วมันก็ สามารถตีเจาะเกราะได้นะ มันสามารถตีพวกพาราจอมดาบ ตีหมื่นเจ็ดสองหมื่นกว่า มันตีเจาะเกราะนะ ก็ เอาง่ายๆ ถ้า นินจาอยากจะเวลยักษ์ก็เวลได้ แต่ถามว่าควรไหมมันก็มันไม่นิยมอะเนาะ ยักษ์ส่วนใหญ่ผมก็จะเห็น โพส พาดิน จอมดาบ ขมัง อะไรพวกเนี้ย ผู้วิเศษเนี้ย ก็จะมาเวลยักษ์กันนะ ผมต้องขอโทษนะ ถ้าผมพูดอะไรผิดหรือว่าขัด ตกไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็ ไม่ใช่ไม่ค่อยสบายหรอก มันยังไงไม่รู้รู้สึกเพลียๆนะ ก็ ก็เขาไม่นิยมอ่ะ นินจาเขาไม่นิยมเวลยักษ์ก็เพราะว่าตามนั้นเลยที่ผมตีให้ดูอ่ะ คือมันตีเราเข้าแบบเข้ากระเด็นเลยอ่ะ คือแบบ มันมีวิธีตีผมก็ทำให้ดูไปแล้วก็คือตีแล้วก็หนีตีแล้วก็หนีก็คือโรยตะปูนะโปรยตะปูอ่ะ แต่ว่าไม่มีใครเขาแบบว่ามา มาขยันอย่างนี้หรอกเนาะ ก็สู้ว่าไปเวลม้าดีกว่าเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ได้ ได้เยอะน้อยไม่ต่างกันมากนะ ก็ ผมว่าม้าจะเกิดเร็วกว่ายักษ์เลยนะ เพราะว่ายักษ์มันจะเกิดน้อยมากและพื้นที่มันจะแคบมากเลยนะครับ ก็ ก็ถ้าอยากเวลก็ นั่นแหละ มากะตี้นะ ชวนเพื่อนมาตีก็น่าจะได้อยู่แหละ ก็คลิปนี้ผมก็ จะมาไขข้อสงสัยก็ประมาณนี้ ถ้าข้อมูลอะไร มันตกไปผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกัน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็คือจะมา เออ ก็มาตอบคำถามเหมือนที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ ก็มาตอบคำถามให้แล้วนะ สำหรับใครที่ถามผมเข้ามาผมก็มาตอบคำถาม โอเค บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าครับ